ครับ ต่อไปเป็นมะพร้าวถังใหญ่นะครับผม นี่ครับมะพร้าวถังใหญ่
ไม่ถ่ายเนื้อมา
ไหนครับใส่เนื้อยังไงเนาะ
จุกๆจ้า เราไม่ชงกับแก้วนะคะถังเราชงกับเหยือกเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นถังเหยือกต้องมาจ้า เริ่ม
ดูสเต็ปการปั่นนะครับผม
ขอบคุณมาก เอาไปไว้เลยก็ได้
ไม่รู้เข้าได้ยัง เข้าได้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะท่านผู้ชมสักครู่นะคะถังใหญ่จุกๆไปเลยจ้า สองคนก็กินอิ่มถึงเย็นไปเลย กินข้าวเสร็จก็ซัดด้วยมะพร้าวปั่นนะจ๊ะ จุ๊บๆ เดี๋ยวจะใส่เนื้อโปะบนไปด้วยจ้า เป็นไงบ้าง สามคนพ่อแม่ลูกก็โอเคได้อยู่นะเนี่ย นี่ดูเนื้อเราซะก่อนนะคะ เรามีพ่อบ้านขูดเนื้อให้ทุกวันจ้าจุกๆอย่างนี้นะจ๊ะ โอเค65 บาทเองค่ะราคาหน้าร้านนะ